อบท18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพปัชมายะทิสายะปุริสาอเวราอัิยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาอเวราอภพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอภพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัชมายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอภพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาริหะลังตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาริหะลังตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะภุริสาอเวราอภิยาปัชชาอนีคาสุขิอัตนานังปาริหะลันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอริยาอเวราอภิยาปัชชาอนีคาสุขิอัตนานังปาริหะลันตุสัพเพปัชมายะทิสายะอริยา เอาเวลาอภียาปัชาอนีคาสุขีอัตตานางปริหะลันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาปัชาอนีคาสุขีอัตตานางปริหะลันตุสัพเพทัคินายะทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาปัชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเอาเวลาอภียาปัชา อานิคาสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพปัชมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะรันตุสัพเพอุตตลายาอนุทิสายะอริยาเวลาอภพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะรันตุสัพเพทากินายาอนุทิสายะ อริยาเอเวลาอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาลิหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายญาอริยาอเวลาอภัยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาลิหะลันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาอเวราอภิยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะอรันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปัชชาอานิฆาสุขีอัตตานางปาริหะอรันตุสัพเพปัจชิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปัชชาอานิฆาสุขีอัตตานางปาริหะอรันตุสัพเพอุตรายญุ ทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพทคินายะทิสายะอนาริยาอเวราอภพยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุ สัพเพปัชิมายาอนุท <teokbokki> ิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปชาอานคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปชาอานคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพทัคินายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปัชาอานคาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพเหติมายาทิสายะ อนาิยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาิยาอเวราอภพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอเวราอภพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพปัชมายะทิสายะ ท่วาอเวลาอภยาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปะริหะลันตุสัพเพอุตรลายาทิสายาท่วาอเวลาอภียาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปะริหะลันตุสัพเพทกินายาทิสายาท่วาอเวลาอภียาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปะริหะลันตุ สัพเพปุรัิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภิยาปัชฌานคฆสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพปัจชิมายะอนุทิสายะเทวะเวราอภิยาปัชฌานคฆสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวราอภิยาปัชฌานคฆสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพทขินายะอนุทิสายะ ทิวาอเวราอภิยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานางปาริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะทิวาอเวราอภิยาปัชชาอานีค้าสุขีอัตตานางปาริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะทิวาอเวราอภิยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานางปาริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะ มนุษย์สาวเวลาอภยญาปัชชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะลันตุสัพเพปัชมายะทิสายะมนุษย์สาวเวลาอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะลันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะมนุษย์สาอเวลาอภยญาปัชชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะ มนุษย์อาเวลาอภิยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปุรัตธิมายาอันทิสายามนุษย์อาเวลาอภิยาปัชชาอานีคาสุขีอัปตานังปริหะลันตุ สัพเพปัจชมายะอนุทิสายะมนุษาเสาเวลาอภยญาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษา์สาเวลาอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตตานางปาริหารันตุ สัพเพทากินายะอนุทิสายะมนุษส์อเวละอภิยาปัชชาอานิค้าสุขีอัตตานางปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุษส์อเวละอภิยาปัชชาอานิค้าสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุษส์อเวละอัพยาปัชชาอานิค้าสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะ เวนิปาติกาเอาเวลาอภยาปัชชาอันิฆาสุขิอัตานางปริหะรันตุสัพเพปัชมายะทิสายะเวนิปาติกาเอาเวลาอภยาปัชชาอานิฆาสุขิอัตานางปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเวนิปาติกาเอาเวลาอภพยาปัชชาอันิฆาสุขิอัตานางปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเวนิปาติกา อเวลาอภพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพปุรัตธิมายะอนุทิสายะเวนิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพปัจชมายะอนุทิสายะเวนิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานางปริหะรันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายะเวนิปาติกา อเวลาอภิยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะรันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะเวนิปาติกาอเวลาอภิยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเวนิปาติกาอเวลาอภิยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะลันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะเวนิปาติกาอเาวรอภิยาปัช,ชาอนิคาสุขีอัตตานางปริหารันตูติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภารนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตาน,างนังปีระนงวเชตวาอปีระนายะอุปคาตางวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาธานาังวเชตวาอปริยาธานีนะวิหิสังวเชตวาอวิเหส,เหสยะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขินโนหตุมาทุกขินโนสุขิตตาหนต,ต,ตุมาทุกขิตตาติเมหิ อัธาหากาเรหิสัพเพสัตาเมตายาติเมตตาตังธรรมางเจตยะติติเจโตสัพพพยาปะทะปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจักเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมมะวิหาระภาวนานิทิตา19เ okay. ทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตาจจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโซกาปัตาจนิโซกะาหนนตกสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามพตังบุญญะสัมปทงังสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพสามปฏิสิทธิยาท่านักท,ทันตุสัทายะสีลังละขันตุสพัพพทาภาวนาพิราตาหนนตุขชนตุเทวตาคตาบทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันเจียงพลังอาลหันตานันจะเตเชนารัขังหันธามิสภโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันเจียงพลังอาลหันตานันจะเตเชนารัขังหันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันเจียงพลังอาลหันตานันจะเตเชนารัขังหันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันเจียงพลังอาลหันตานันจะเตเชนารัขัง ันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาลรัปตาปเจกานันจะย ah um an ังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาลรัปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระลัตนะตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายปวดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอํานวยพรให้แก่ขับเจ้าและวัตถุมงคลพระตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้คู่6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทางปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเทิน